จิตตัง ทันตัง สุขมาวหาติถาวโร จิตที่ฝึกดีแล้ว นำความสุขมาให้อย่างถาวร
สวรรค์มีตาหรือว่าฟ้าให้มากำเนิดจากเด็กน้อยร้อยเอ็ดบ้านเกิดได้เห็นธรรมดวงแก้วแววใส เส้นทางคนธรรมเล่าขานตำนานมากมายยกก่อนประนมก้มไหว้ถวายหัวใจ ตามรอยท่านธรรม หลวงปู่